นั่นก็คือบทบาทในการเป็นปากเป็นเสียงของพี่น้องในสภาผู้แทนราษฎร การไปผลักดันปัญหาปากท้องปัญหาทางเศรษฐกิจ ความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา การผลักดันปัจจัยการผลิต การส่งเสริมอาชีพของพี่น้อง การหาแหล่งน้ำให้พี่น้อง การดูแลเรื่องคมนาคม ภาษาใหม่เขาเอ่นว่าโลจิสติก สิ่งเหล่านี้บทบาทของผู้แทนมีเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้องครับ ขึ้นอยู่กับว่าผู้นำเฮาสิเห็นความจำเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้เพราะว่าจะส่งเสริมยังให้พี่น้อง ได้รับประโยชน์ได้รับโอกาสทางเศรษฐกิจ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าผมสามารถเชื่อมต่อประสานสิ่งเหล่านี้ได้ นำเอาว่ามันแค่เข้ามาความเจริญครับนำเอาอาชีพและความกินดีอยู่ดีลงมาให้พี่น้องได้ ผมอยากเห็นหน้าที่นี้ครับพี่น้องเพราะฉะนั้น ไอ้สอท่อเราบอกว่าเกินได้ผมบ่เกินแล้วครับ ผมเอาที่เบาอีหลีเลยนี่แหละครับ นี่คือคือมุมมองที่ผมมองต่อชุมชนคำพะอุง